นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ครับอันนี้
เราการเปรียบเทียบอัตราส่วนของแป้งเหง้ากล้วยน้ำว้าทดแทนแป้งสาลีค่ะ
ครับ
ในที่มีผลต่อคุณภาพของขนมอารัวพิมพ์ลาย พวกเราได้คิดค้นก็คือนำเหง้ากล้วยนะคะ มาแปรสภาพเป็นแป้งค่ะ แล้วก็นำแป้งมาทำเป็นขนมอารัวในการทดลองสูตรต่างๆ ที่เราในการทดลองนะคะ ก็จะมีการหาปริมาณแป้งจากเหง้ากล้วยน้ำว้า การหาอัตราส่วนของขนมอารัว การหาการอบขนมอารัว แล้วก็อันนี้ความพึงพอใจของผู้บริโภค ในส่วนของประโยชน์ค่ะ ในส่วน
ประโยชน์นะคะ
อ่า
ก็จะเป็น
หาปริมาณของการสกัดจาก แป้งจากเหง้ากล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็อัตราส่วน แล้วก็ระยะเวลาในการทำขนมอาลัวค่ะ แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มแหล่งแป้งให้กับแหล่งอุตสาหกรรมอาหารค่ะ แล้วก็สามารถไปถ่ายทอดกับชุมชน แล้วก็เพื่อสร้างอาชีพ แล้วก็เพิ่มรายได้กับชุมชนในการทำ แป้งอาลัวค่ะ
เราเสริมเพื่อนไหม
ในส่วนของขนมอารัวค่ะพอเป็นที่มาที่ไปเดี๋ยวให้น้อง อันนี้กัลยาเป็นคนอันนี้ให้
โอเคที่มาคือ
อันนี้จะเป็นเอ่อเออเอาเป็นแป้งของเหง้ากล้วยใช่ไหมคะเอ่อเหง้ากล้วยเนี้ยเราเอามาจากวิทยาลัยค่ะ เพราะว่าวิทยาลัยของเราเนี่ยมีต้นกล้วยเป็นจำนวนมาก มันก็จะเกิดการล้มลุกหรือว่าตัดทิ้งบ้าง เราก็เลยถือว่ามันเหมือนเป็นขยะค่ะ เราก็เลยอยากสร้างให้มันมีคุณค่าขึ้นมา
อืม อ่า
ก็เลยไปศึกษาดูพบว่าเหง้ากล้วยนะคะมีส่วนผสมของแป้ง แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการ หลังจากนั้นพอเราศึกษาเสร็จปุ๊บเราก็เลยไปเอาต้นกล้วยเหง้ากล้วย มาทำเป็นแป้งก็คือสกัดแบบเปียก มันก็จะได้เป็นผงแป้งแบบนี้ค่ะ
อันนี้
ลองจับดูได้ค่ะ
เป็นแป้ง
ก็จะมีกลิ่นกล้วยแล้วก็ความคล้ายๆกับแป้งข้าวเจ้า
อือฮึใช่ใช่แป้งข้าวเจ้า
ค่ะลองลองชิมดูไหมคะ
ฮะ
ลองชิมดูไหมคะเออ
ชิมขนม
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่แป้งอ่ะอ่าโอเค
ค่ะเพราะของเราเข้าห้องแลบแล้วตรวจจุลินทรีย์เรียบร้อยรับประทานได้
ผ่าน เอาผ่านแลบแล้วด้วย
อ่าผ่านแลบเรียบร้อย
ผมมีไอ้นี่แบบมืออาชีพเลยนะ
กันความชื้นค่ะ อันนี้ก็จะเอามา
มีกลิ่นกล้วย
เราขัดแล้วก็ใส่
กลิ่นแบบช็อกโกแลตด้วย
อืม มาดูกล่องหน่อยมี สายผ่านตัวไหน
อะไรนะคะ
ที่ผ่านการตรวจ
ตรวจก็คือ ในในส่วน
ผ่านการตรวจ
ผ่านการตรวจจุลินทรีย์ค่ะ
อ๋อแต่เรายังไม่ได้ลงอะไรตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ลงค่ะ เพราะว่าผ่านว่ารับประทานได้ไหมกินได้จริงไหมแค่นั้นเองค่ะ ก็คือไม่ไม่มีผลเสีย
คือไม่เป็นอันตรายแน่นอน
ไม่มีอันตรายต่อร่างสุขภาพร่างกายของผู้บริโภค
ไอ้ตรงเนี้ยเงากล้วยเนี่ยคืออยู่ส่วนที่อยู่ล่างสุดป่ะ
ส่วน ก็คืออันนี้คือต้นกล้วยใช่ไหมคะก็จะอยู่ในส่วนของใต้
อ่าต้นกล้วย
ก็คือต่อต่อจากลำต้นมาเป็นเงาเงาแล้วก็จะเป็นราก
อ๋อ
ค่ะรากดูดซึมเข้าไปในในเงาแล้วถึงจะไปเลี้ยงลำต้น
อ่าโอเคพอเห็นภาพดีแล้วที่เอามาไม่งั้นครูก็จินตนาการอยู่
ค่ะ เพราะว่าทุกคนจะบอกว่ามันเป็นเผือกใช่ไหม ทุกคนก็จะสงสัย
เออเหมือนเผือกใช่
เนี่ยค่ะใบ
อันนี้คือที่เรา
ตรวจ
อ๋อ
ตรวจแล้ว
นี่นี่ผ่านการตรวจมาแล้วกินปลอดภัยแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน อันนี้ อ๋อเหมือนเผือกจริงๆนะ
นี่คือเง่ากล้วยเลยค่ะ
อันนี้คือเหง้ากล้วย
อันนี้คือเหง้า ที่เราล้างแล้ว
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยไม่ไม่มียางใช่ไหมไม่เหมือนไม่
มียางค่ะมียาง
มีเหมือนกัน
แต่ด้วยความว่าเราฆ่ายางด้วยการเอาไปแช่น้ำส้มสายชู
อ่าฮะ
น้ำ น้ำเกลือ
อืม
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มะนาว มะนาวก็ได้เพื่อ
น้ำมะนาว
ล้าง
ที่มีความเปรี้ยวแหละ
ความเปรี้ยวช่วย
ที่มีความเปรี้ยวความเค็ม
ใช่ ความเปรี้ยวความเปรี้ยว ความ ความเค็มที่จะช่วยเราได้
ล้างได้
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้อ่าเมื่อกี้กูกินแล้วมันมันไม่เชิงอลัวร้อยเปอร์เซ็นต์มันเหมือนกับมีช็อกโกแลตใช่ป่ะ
ใช่ คล้ายๆ อารมณ์เป็นช็อกโกแลตที่มีกลิ่นกล้วยค่ะ
อ่า
ด้วยความว่าในระยะเวลาการอบมันคือที่ที่เราเอามามัน มัน มัน มันหลายวันเกิน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นบรร บรรจุภัณฑ์มา เพราะว่าที่เราทำเนี่ยทำมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ
อืม
มันก็จะเลยมีความ มีความคาย มีความระเหยของน้ำไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่า
แต่ว่ามันก็มีเอกลักษณ์ของมันนะได้กิน
ใช่ค่ะจะเป็นเอกลักษณ์ เพราะว่าอารัวเก่าเนี่ยมันจะเป็น กรอบ กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมคะ
อืม ใช่
เหลือบมันก็จะประมาณนั้น แต่ด้วยความว่าเราทำหลายวันการมันเก็บบรรจุนั่นนู่นนี่มัน มันก็เลยส่งผลต่อความแห้งของขนม ค่ะเป็นเนื้อสัมผัส
แล้วไอไอตัว กล้วยน้ำว้าคือกล้วยอื่นไม่ได้ต้องกล้วยน้ำว้าอย่างเดียว
ถามว่ากล้วยอื่นได้ไหมที่หนูทดลองก็คือจะมีทั้งหมดสามสายพันธุ์ก็จะมีกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าปรากฏว่าเนี่ยกล้วยที่ให้แป้งมากปริมาณของแป้งมากที่สุดเนี่ยก็คือกล้วยน้ำว้ารองมาก็คือเป็นกล้วย
อือฮึ
กล้วยหอมแล้วก็รองมาก็เป็นกล้วยไข่เพราะว่าปริมาณกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันให้เยอะเราเลยเอาเง่ากล้วยน้ำว้ามาทำเป็นแป้งค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาในการหาแป้ง
อือฮึ แล้วแป้งได้จากตัวนี้เอาไปทำขนมอย่างอื่นได้ไหมนอกจากอาลัว
ถามว่าไปทำอย่างอื่นได้ไหมได้หมดค่ะไปทำกะละแมก็ได้ขนมเดียนก็ได้ทำบ้าบิ่นก็ได้ค่ะต่างๆเพราะว่า
อืม
อนาคตหนูอยากต่อยอดไปคือเป็นแป้งอเนกประสงค์
อือฮึ
ค่ะหาการผ่านในการ ประกวดครั้งนี้การแข่งครั้งนี้ก็คือจะต่อยอดไปอีกค่ะ
อันนี้เป็นการทำเวอร์ชันแรก
เวอร์ชันแรกค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการพัฒนาต่อ
ค่ะ ค่ะ
โอเคมีอะไรเสริมเพื่อนไหม
ได้
ไม่มีอ่ะ หมดยัง
ค่ะมีข้อสอบถามอีกไหมคะ
หมดแล้วประมาณนี้ ถ้ามีใครสนใจเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อไปที่
ติดต่อไปที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรหรือ
ช่องทางติดต่อ
ติด ช่องทางติดต่อมีสามอยู่ช่องทาง
ทางเพจ เฟซบุ๊ก
ก็จะมี
นะฮะ
มี เฟซบุ๊ก TikTok แล้วก็เว็บไซต์ของวิไลค่ะ
ถ้าเป็น TikTok ก็จะเป็นอ่าชื่อ TikTok อกทหน่วยบางไทรค่ะ
อะไรอีกทีนะ อ๋อ
อ
อกทหน่วยบางไทรค่ะ
ไข่บางไทร
อ่ะเนี่ย
หน่วยบางไทร
หน่วยบางไทรค่ะ
หน่วยอ๋อหน่วยบางไทรโอเค
เพราะว่าเราจะมีแต่ละหน่วยหน่วยการหน่วยชัยนาท
อ่าโอเค
แต่เราพระนครศรีอยุธยาก็คืออยู่ในที่อำเภอบางไทรก็คือจะเป็นหน่วยบางไทรค่ะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณพวกเราขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ